My balls, bitch. How's that sauce taste, Armando?
Oh my God.
I bet it tastes like black ass. Bye-bye.
You ready to take it to another level? Yep. Let's leave him an upper decker in the bathroom.
Hell yeah.
Yeah.
What is that? Got some in the tank.
I do!
Okay, a hot one, a steamer. Yeah, I got. I mean, I gotta muster it up, but I'll do it.
Oh, dang it, it's tankless.
อันนี้เป็นร้านผักฉ่ำคำหอม ของพี่อูน
You always been an idea, man.
พี่อูนไดมอนด์เกย์
Gonna do it!
สั่งมานะ อร่อย ฟ้าสั่งบ่อยมาก สั่งมากิน
I didn't think calling you lent shoes, Armando.
ตายหาแล้ว แล้วสิบนาที
Hey, dog, did you drop it like it's hot?
เดี๋ยวต้องไปอาบน้ำแล้วอะ
Did.
That's it? It's like a hotel pyramid.
Well, I mean, I, I already went to the bathroom in the desert. I didn't have much left to work with. I pushed that up.
พี่ซันยังไม่มาเลย
Whoa, whoa, what are you doing? What are you doing? We're not doing this. We're doing harmless stuff that's still got some bad intent to it. Not this.
But don't you like that back? You know what I mean?
No.
ลืมบอก
No, well, you're not.
ว่า
Little Plinkett.
ช่วงนี้เวลาพี่ฟ้า
Plinkett, call please.
ฮิวตัวเองอ่ะเวลาเหนื่อยงานมากๆช่วงนี้เหนื่อยจริงๆนะคะก็จะแบบชอบดูต้นไม้นู่นนี่นั่นแต่ว่าบางทีเนี่ย พอเป็นต้นไม้จริง <laughs> มันไม่ค่อยรอดจะเลี้ยงแล้วมันก็ตายหมด
How you gonna pay Stan Berman back, man?
I'm gonna flee the country.
What?
Look, Stan's a bad dude.
เลี้ยงอะไรก็ ตายหมด
I could Stan's
ก็เลยดูแต่แค่ต้นไม้ปลอม
I have a buddy moved to Buenos Aires to chase tango. He gets by for next to nothing. Find down there, lay low for a minute. Call Stan some cash, he'll be fine.
You are talking about leaving? That's crazy. But like Butch and Sundance just got back together.
We had one last day together. It's the greatest day of my life.
First of all, the day doesn't have to be over. We can keep the party going.
Sonny, it's empty. I'm couch surfing. There's no place to move the party to.
ตายไปสองต้นเมื่อเช้า
Okay, what if, what if there was a place?
No.
No. Call Gino. Tell Gino to take the bus to Sherman Oaks because we're moving the party to mine.
พี่ซันนี่แหละ
All right.
พี่ซันไม่ชอบมารดน้ำต้นไม้
I take your house rules, so these are all the
It's flat.
Oh my God, if this is a flat, you're paying.
อย่าลืมนะ ไม่ต้องให้แล้วช่อดอกไม้อ่ะ
It takes place
มันอยู่ได้ไม่นาน
to the epic ending. Send you out with a bang, Huck. Watch you. Big.
What the hell you banging?
ให้เป็นต้นไม้แทน โอเค
Said we're gonna pay it.
ต้นไม้ปลอมก็ได้ เออนาน
Look at it. Oh my God. Is it dead?
I don't know.
So bad it could have been like a hundred years old. Oh my God.
Isn't that like bad karma or something?
อย่าให้ต้นไม้ปลอมนะ
What? It's like
It's
It's blinking now.
all right, listen.
เมื่อวานมีแฟนคลับเอาต้นไม้มาให้เขาบอกว่า เขารู้จักพี่ฟ้า สี่เดือนห้าเดือนใช่ปะ แล้วเขาก็เพาะมาสี่ห้าเดือนแล้วเขาถึงจะเอามาให้พี่ฟ้าเนี่ย อืม แบกแม่ง สวยจัด แต่อันนี้คือต้นไม้ปลอม นี่พี่ฟ้าซื้อเอง เป็นของปลอม ต้นนี้อยู่นาน เพราะว่าปลอม อันนี้มีแฟนคลับเอามาให้ นี่ก็ อยู่นานเพราะว่านี่ปลอม นี่ กันซะ โพสต์ลงไป ทวิตแต่ว่า มีต้นกระบองเพชรที่ว่า แฟนคลับให้มาแล้วทำตายไปสามต้นน้องเน่า ตอนแรกนึกว่าน้องเปลี่ยนสีได้ นึกว่าน้องเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำตาลได้แต่เปล่าน้องเน่า เป็นต้นกระบองเพชรแบบนี้
Slow, steady breaths into his nostril.
แบบนี้ แล้วก็นี่ อันนี้ของจริง จะอยู่ได้นานไหม อันนี้จะอยู่ได้นานไหมมาลุ้นดูนะ อุ๊ย น้ำยังไม่ได้อาบ
ทำอะไรอ่ะ โอ้ยทำไมไม่อาบน้ำอ่ะ
ไม่ชอบพี่ซันเลยพี่ซันนั่งไลฟ์แทนหนูได้ไหมหนูจะไปอาบน้ำ
ได้ มา อุ้ยหิวข้าวก็ดีเลยอ่ะรู้ได้ไงอ่ะ
กินเลยกินเลย กินเลย อุ๊ยแล้วก็ขอบคุณนะคะ อันนี้ ตอนที่ไปลำพูนลำปาง
ตัวเด็ดเหรอ
แฟนคลับให้มาพี่ฟ้าเอากลับมาไว้ห้องแล้วก็เอาไปกินทุกที่เลย แบ่งไปกินอย่างนี้ แบ่งไปปลูกเล็ก เอาไปกินทุกงานเลย วันนี้ก็เอาไปสั่งมะม่วงมา สั่งมะกอกมากินกับพริกเกลือ กินให้หน้าบวมกันไปข้างนึง เช็คข้างหลังก่อนนะเผื่อมีเสื้อนงเสื้อในอะไรเงี้ย ไลฟ์นั้นน่าจะตลกสุดแล้วปะ ที่พี่ฟ้าหาผ้าของหนูไม่เจอ โบ๊ะบะเวอร์ มันมืดต้องเอาแสงข้างนอกเข้ามาช่วย จริงๆอะแปรงฟันแล้วนะ แต่ว่า
หนูไม่อาบน้ำค่ะหนูบอกทุกคนไป พี่ฟ้าสั่งมาจากไหนอ่ะ
ผักฉ่ำคำหอมของพี่อูน
เป็นอาหารคลีนเหรอ
ก็เหมือนกึ่งคลีนนะแต่ว่าไม่ได้คลีนหรอกแต่ว่าเขาไม่ได้ใส่ผงชูรสไม่ได้แบบอะไรเงี้ย พี่ขวัญสวัสดีค่ะ
พรุ่งนี้อำลาตำแหน่งฝากคนไปเชียร์ยัง
ยัง เอาไปซ้อมไหม
ฮะ
เอาไปซ้อมปะ
อำลาตำแหน่งใช่ไหม ซ้อม จะซ้อมพรุ่งนี้ เขาอยากคิวไปเลย
เย็น
อำลาตำแหน่งพรุ่งนี้ต้องซ้อมอะไรไหมอะ ซ้อมพรุ่งนี้ใช่ไหม เออเออ วันนี้ไปตลาด ไปโรงพยาบาลตลาด เอาวันนี้แม่ไปดู แต่กะเพราอันนี้อร่อย
จะต้องโดนพี่เต๋าด่าแน่ พี่เต๋านัดบ่ายสองครึ่ง พี่ซานไลฟ์แทนหน่อยต้องไปอาบน้ำแล้ว
สั่งมะม่วงมาเหรอ
ใช่พี่ซานไลฟ์แทนหนูหน่อยนะเพื่อน จะไปอาบน้ำแป๊บนึงนะให้พี่ซันนั่งไลฟ์แทนนะ ห้ามดื้อนะ ไป เร็ว
I know that tooth fairy stupid. You know, put on down.
สวัสดีค่ะ สดชื่นไหม
Oh, wait.
อีกตั้งหนึ่งนาทีเค อีกหนึ่งนาที
It's a surprise.
เกมปอดโยก
You get cleaned up a little bit. You smell like shit. I know. Come on. Okay, I'll give you money.
Girls
Hurry up.
Good morning ค่ะทุกคน
We all know this has been a birthday
Hi Her ทอมที่อยู่ทางบ้าน
By one guest in particular.
อะไรนะคะ เป็นผู้หญิงแท้ค่ะ
Coming to this birthday party, I knew I had to.
ห้ามดื้อนะคะบอก
You don't have to do nothing.
I called in every favor.
ห้ามดื้อนะ
Gracing
เดี๋ยวมาไปอาบน้ำแป๊บหนึ่งได้ไหม
Musicians in history.
and a personal hero of science.
อืม ก็มีเกี๊ยวด้วย คุยกับเกี๊ยวไหม จ้าเกี๊ยว สวัสดีมิมี่นมพรนะ
Before we get started, is there a doctor here?
งามงาม
I'm a
งามงาม
Actually, I need someone with
พี่ซันเป็นคนจังหวัดอะไรคะ เป็นคนชุมพรค่ะ
Doctor Silk.
พี่ฟ้าสั่งข้าวมาอร่อยมาก
Come on up, man. Come on.
น่าอีชเวอร์ มีอาหารกระต่ายไหม เขาห้ามพูดแล้ว ไอ้พวกขี้ชิป อยากเห็นอาหารกระต่าย ไอ้พวกขี้ชิป เราไม่ให้ดูหรอกนะ
Oh, thank you, thank you. You ready for this?
Yeah, yeah.
พี่แซมเป็นคนใต้เหมือนหนูเลย เจ้า เป็นคนใต้เจ้า ต้นไม้กระต่ายไม่ได้รดน้ำ ไม่ตาย จะบอกว่าใครที่ซื้อต้นไม้มาให้พี่ฟานนะ แนะนำให้ซื้อเป็นต้นไม้ปลอม ต้นไม้ปลอมแบบที่น้องคนหนึ่งซื้อมาให้ อันนั้นคือถูกต้อง ต้นไม้ปลอม ใครอยากซื้ออะไรให้พี่ฟ้าต่อไป ก็คือ เลิกเลิกเป็นลูกอมละ เพราะเป็นเบาหวานละ อาจจะต้องตัดขา แล้วก็เลิกเป็นต้นไม้จริง เพราะมันเป็นภาระละ เพราะเป็นภาระของเรา เราดูแลอยู่ ตอนนี้เราดูแลเป็นน้องกระบองเพชรเอ่ย แล้วก็น้องมีหลายต้นเลย แล้วก็อยากได้เป็นต้นไม้ปลอมฉันรดน้ำแล้วแต่มัน ฉันอาจจะรดมากไปหน่อย เอาน้ำแร่รดค่ะ รดน้ำต้นไม้นี่ค่ะ น้ำเดียวกับที่กินเลยค่ะ รดน้ำ แต่จริงๆอ่ะเราใช้วิวอลก้าในการรดน้ำ แต่ว่าวิวอลก้าหมด วอนวิวอลก้าส่งน้ำมาให้รดน้ำต้นไม้หน่อย อ่ะปักใจละ พี่ฟ้าไปอาบน้ำจริงๆปกติไม่ได้อาบหรอกแอปเข้าไปนั่งอึพออึเสร็จก็ฉีดน้ำหอมออกมา คือไม่ได้อาบ มีงานภาคใต้ไหมคะมีค่ะเดือนหน้าค่ะเดือนหน้านู้น สวัสดีค่ะ น้องก็อยู่คอนโดน้องซี่จะมาอยู่อะไรที่นี่ล่ะ เขามาเฉพาะกลางคืนหรือเปล่า คือก็มาตอนเช้านี่ไง เราจะไม่พูดด้วยกับบ้านคู่แล้ว เพราะว่าเราอิจฉา เรางอนแล้ว พี่ซันไปไหนอยู่ค่ะ
It's not, it's not actually.
คิดละ
I feel like you just
ไม่เอาไม่ชิป
last names.
มีมีชิป เราอีทข้าวอยู่เราไม่รู้
It means a lot. This is, this is
เสียงหายโอ้หมายเอาดีๆ อุ๊ย อะยังไง อะยังไงคือคิดเหรอ ไปค่ะอินโดนีเซีย มาบูไฮอินโด อ่ะไม่ใช่เหรอ หืมคิดหรือเปล่า
We're not going.
อย่ามาแกล้งนะ
Because I want to pay your deficit.
พี่หมีโทรตาม ฮัลโหลค่ะพี่เต๋า จ้า
All right, look, we've always had each other's backs.
เอามาเอามา
Have we not? Okay, and I am a much better
เอามาแล้วเอามาแล้ว
when I'm with you. Now, Maya and I, we got some extra cash put away.
โอเค กำลังออกแล้วพี่เต๋า
Why? She didn't run her business with Armando by
โอเค
I was thinking about getting
เสร็จแล้ว
โอเคเสร็จกำลังออกละ
But this is, this is a much better use of my funds.
เออเดี๋ยวเดี๋ยวหนู สีดำพี่เต๋า
And call Stan Burton before I change my mind.
ของที
Call him.
ใช่ ได้โอเค ไม่ให้ใส่หรอกนะ ไม่ให้ใส่หรอกนะ แต่ก็ไม่ให้คนอื่นใส่ไง <laughs> โอเคโอเคเดี๋ยวบอกพี่ฟ้าให้โอเคได้เลย ใส่จบ
อะไร
โอเคได้ได้ได้ขอร้องโอเค
อะไร
โอเค โอเคเดี๋ยวออกตอนนี้เลย โอเคได้ ว่าไงนะกำลังออก ทุกคนรู้หมดละ หมื่นหนึ่งพันรู้ละ อาบเสร็จแล้วกำลังออกครับเพิ่งอาบน้ำหรอ อาบเสร็จแล้ว อาบเสร็จแล้วจริงไม่ออก พี่หมีโทรตามฮัลโหลพี่เต๋าพี่เต๋าโทรค่ะ พี่หมีโทรมาละรอบหนึ่ง พี่เต๋าอีกรอบหนึ่งรอบต่อไปพี่แวนละ คือต้องออกเลย พี่ฟ้าผัดกะเพรานี้อร่อยนะ
เนื้อเหรอไม้เหรอ
อร่อยเลยอะ ไม่หลอก อ่ะยังไม่จบ ใครที่ซื้อต้นไม้วอนเป็นต้นไม้ปลอม เพราะต้นไม้จริง มันดูแลไม่เป็น
He's fine. So it's a misunderstanding. I just got. I'm gonna talk to your mama. I'm explaining it. There's why. There she is.
จริงซื้อต้นไม้ปลอม
พี่ซันเนี่ยของเนี้ยไม่ได้เคลียร์เลย
ให้หนูอยู่ก่อนไหมแล้วเดี๋ยวหนูตามไป
ไม่เอา
หนูเคลียร์ให้เอี่ยมเลยเนาะ
หมวกอยู่ไหนหมดอ่ะ
อยากเห็นพี่ฟ้าเหรอ ไม่ได้อาบ แอบเข้าไปฉีดน้ำหอม
ฮะ
เปล่าหนูบอกพี่ฟ้าอาบน้ำหอมสะอาด
หมวกนี้ดีปะ
ได้จะไปหาเสื้อคลุมไหม
ไม่เอาละมันดูแบบเป็นโคเรียโคใจปะ
แต่ แต่นี่ว่ามันดูโคเรียดีนะ อันเมื่อกี้ดีกว่าถ้าจะหยิบสีขาวเมื่อกี้ อันดูเป็นจิปโปเกินไปมันดูเดินข่าวเดินใจ
โอ๊ย รีบไปเร็ว
อาบน้ำอีกทีเหรอ ฟิลเตอร์ลิปติดหูเหรอ เอาดีๆ ทุกคนพรุ่งนี้พี่ฟ้าอำลาตำแหน่งมิสแกรนด์กรุงเทพมหานคร นะคะเป็นวาระสุดท้ายที่พี่ฟ้าจะได้ดำรงตำแหน่งเป็นมิสแกรนด์กรุงเทพมหานคร
ที่จะได้เป็นกรุงเทพมหานครแล้วก็
พรุ่งนี้เราจะอำลาละเราจะอำลาตำแหน่งกรุงเทพมหานครชะเอิกเอิงเงยเงย
ใช่เราจะอำละ
อำลาละอยากให้ทุกคนไปกันเยอะๆ ไปกันให้เต็มหอ เป็นครั้งสุดท้ายที่เราจะได้ตำแหน่งกรุงเทพมหานครเพราะว่าจากตำแหน่งเราจะกลายเป็นตำนาน
จากตำนานเราจะกลายเป็นตำปู
<laughs> ตำแหน่งอยู่กับเราไม่นาน ไม่ให้มันดูหรอกนะ เราจะเปลี่ยนจาก ภาพที่อยู่ในสายตาทุกคนที่เป็นตำแหน่งมิสแกรนด์กรุงเทพมหานคร
เป็น
ไปอยู่ในหัวใจทุกคน เป็นตำนานที่อยู่ในหัวใจทุกคนกรุงเทพมหานครชะเอิงเงย พี่ฟ้าหนูอยากกินข้าวก่อน
ต้องไปแล้วค่ะ
ยังไม่ได้เก็บเลยนะเนี่ย
ปิดฝาพอ
ไม่กินหรอ
ฮะ
เอาไปปะ หืม
Go get your sister, okay? Because we're leaving.
ตำนานท่าช้างหรอไม่มี อันนี้มีกันเชียงใหม่หรือเปล่า
Maya, Maya, where are you going?
มงต้องคืนไหม
Maya, hey, Dad.
ไม่ทราบเหมือนกันอันนี้
Start better
น่าจะต้องคืนนะเป็นมงที่เขาใช้ประจำตำแหน่งเฉยๆ
It was an accident. I didn't do it on purpose. What, Maya?
พี่ฟ้ามงอยู่ไหนอะอยู่ในรถปะ
ฮะ
มงอยู่ในรถปะอยู่ในรถ
You don't want to hang around?
อืม
I need some water.
Oh, hang with me for I just need some fresh air. Wait a minute. What is this?
ใช่ฉันเป็นสาวชุมพรไง
Hey, slow down! There's kids in this area! Oh my God!
หิวจริง ไม่จบ
ใส่แค่ถ่ายรูปแต่ไม่ใส่ออกมา
อืม อืม ไม่มีใครมาตามพวกเราได้หรอกนะ กะเพราอันนี้อร่อยไม่หรอก มันอร่อยหรือหนูหิวข้าว เอาไปหมดเลยเหรอ
อืม
คนแพ้ท้องต้องอาย ของเปรี้ยวทั้งหมดในโลกอยู่ในนี้แล้ว
นี่ไงไปกินบนรถ
เอากะเพราไปได้ปะ
หึ
ค่อยไปหาข้าวกินข้างหน้า หรือว่าหรือว่ายังไงดี
มา ไปซิโปะไหม Make you water that I need and only เปลี่ยนหมวกดีกว่า หมวกนี้มันดู สแวกแก๊กไป
หมวกเมื่อกี้ที่พี่ฟ้าใส่อะน่ารักแล้ว
หมวกไหน
สีขาวนั้นนะอันแรกเลยอะ
หรอ
อืม
อันนี้ดีกว่า
อันมากน่ารักกว่า
ชอบอันนี้
อย่างนั้นวันหลังไม่ต้องมาถามนะนี่ก็ไม่ตอบเหมือนกัน
Make me want อุ้ยบ่ายสามแล้ว แล้วเดี๋ยวเจอกันที่งานนะคะ ทุกคนคิดถึงทุกคนมากๆนะคะ ขอบคุณที่รักแล้วก็ support กันเป็นอย่างดีนะ ช่วงนี้อาจจะห่างหายโซเชียลไปบ้าง แต่ว่ารักแล้วก็คิดถึงทุกคนนะคะ บ๊ายบาย